วิธีการใช้ชุดตรวจหาแอนติเจนของโควิด สิบเก้า ด้วยตนเองแบบเก็บตัวอย่างในโพรงจมูก เริ่มด้วยการนำอุปกรณ์ออกจากกล่องประกอบด้วยคู่มือการใช้งาน ไม้สวอป น้ำยาสกัด หลอดเก็บตัวอย่าง และตลับทดสอบ แกะฝาน้ำยาสกัด แล้วหยดน้ำยาทั้งหมดลงในหลอดเก็บตัวอย่าง ฉีกไม้สวอป เงยศีรษะขึ้นเล็กน้อยค่อยๆแหย่ไม้สวอปเข้าไปในโพรงจมูกในแนวขนานกับเพดานปาก ลึกประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วหมุนไม้สวอป ห้ารอบ ทำแบบเดียวกันกับโพรงจมูกทั้งสองข้าง นำไม้สวอปจุ่มลงไปในหลอดเก็บตัวอย่าง แล้วหมุนประมาณ ห้ารอบ บีบปลายหลอดให้แน่นๆ เพื่อรีดน้ำยาจากไม้ก่อนดึงออกมา ปิดฝาจุกหลอดให้แน่น ฉีกซองใส่ตลับทดสอบออกมาวางไว้บนโต๊ะ นำหลอดเก็บตัวอย่างมาหยดลงในช่องตัว เอส จำนวน สาม หยด ตั้งเวลา ยี่สิบ นาที แล้วรออ่านผล การแปลผลทดสอบ หากไม่มีเส้นขึ้นตรงตัว C แปลว่าการทดสอบไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถแปลผลได้ ต้องเริ่มทำการทดสอบใหม่ หากมีเส้นขึ้นแค่ตรงตัว C อย่างเดียว แปลว่าผลเป็นลบ หมายถึงไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า หากมีเส้นขึ้นสองขีดทั้งตัว C และตัว T แปลว่าผลเป็นบวก แสดงว่าคุณอาจติดเชื้อโควิด สิบเก้า กรุณาติดต่อแพทย์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และยืนยันผลด้วยการตรวจสอบแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้ง เมื่อเสร็จการทดสอบแล้ว อย่าลืมฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อ และเก็บทิ้งอุปกรณ์ทั้งหมดลงในถุงขยะติดเชื้ออย่างมิดชิด